เอาวะเฮ เอาวะฮาฮาฮา เฮโลเฮลา ลาลาพาเฮโล ขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย ขวัญอย่าเลยไกลห่าง ขวัญของแม่ นาง แม่จงมาสิงสู่ ยกออกจากคาน แม่จงพาลำพอง แม่อย่านางแม่เนื้อทอง แม่อย่ามองใจอยู่ มีพระพรหมอยู่เบื้องซ้าย มีพระพายอยู่เบื้องขวา ขอให้แม่มานั่งลงอยู่ตรงหน้า แม่จงพามีชัย วิ่งไวๆเน้อแม่ย่านาง วิ่งไวๆเน้อแม่ย่านาง เฮ้ย เฮ้ย